ดูดวงชาวราศีกุม นางมาเตือนเก็บเงินสดไว้ให้มาก ครับเงินทองเป็นของนอกกายแต่ช่วงชะตานี้ให้ท่านระแวดระวัง นางมาเตือนนางในที่นี้คือนางบนสวรรค์ชั้นฟ้า ส่งมอบเรื่องราวต่างๆมาให้แก่ท่านให้เก็บเงินไว้มากเพราะว่าโชคชะตาของท่านมีขึ้นมีลง นะผมขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นนะครับแล้วตอนลงจะทำยังไงมันจะเจ็บปวดรวดร้าวหรือไม่ ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งการริเริ่มเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นางบนสวรรค์ลงมาจากสวรรค์มาส่งมอบเรื่องความรักตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจการงานจะเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ให้เป็นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร นะมันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปเรื่อยๆ ในโชคชะตาอดทนอดกั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอย ค่อยๆเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งเดอะสตาร์เมื่อแสงสว่างมาค่อยลุกนะครับผมเมื่อไม่มีแสงสว่างให้ปิดกั้น ให้หลบหลีกซ่อนเร้นมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาเอาไว้ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายปีศาจหมู่มารนางมารร้ายนะผมเข้ามากลั่นแกล้ง เดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคด้วยบุญกุศลวาสนา นะผมดวงนี้จะได้ดีนะผมเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองเมื่อท่านได้ค้นพบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองมีการไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน The World บังเกิดขึ้นในโชคโชคชะตาถึงเวลาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชู การที่ท่านตกตำแหน่งมีคนวัยกลางคนจะมาเปลี่ยนชะตาชีวิตของท่านท่านก็ต้องนะครับตั้งจิตดำรงตนให้มั่น ถึงแม้ปัญหาต่างๆอาจจะทำให้ท่านสับสนงงงวยจะมาหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ย คนคนนี้จะมาหลอกลวงหรือเปล่าแต่ว่ามันจะมีข่าวดีเข้ามาปะปนกันมาด้วย นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายนะผมต้องตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยอมเสียเปรียบก่อนนะผมถึงจะได้โชคดี ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้หันคู่เกิดความแช่มชื่นเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันต้องสังเกตด้วยตัวท่านเอง เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ค่อยเข้ามาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป นะผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อยู่ของท่านอยู่เพียงคนเดียวก็พอเป็นใช้ได้ ให้เลือกหนทางสว่างอย่าไปเลือกทางมืดมน นะผมหนทางคดเคี้ยวให้ระวัง กงนกน้อยในกรงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จเหมือนถึงแม้ท่านจะโดนปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละคือบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคเทพเทวดาฟ้าดินถึงแม้ท่านจะดื้อแค่ไหนนะผมสิ่งดีๆก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอยู่ดี มันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอก นะผมเงินทองจะเป็นของนอกกายแต่ว่าท่านเอื้อมเอาท่านจะได้สิ่งที่นั้นโดยง่าย เพราะฉะนั้นจงคิดไว้เลยว่าถ้ามีโอกาสมานะผมเป็นสิทธิ์ของท่านมันก็ไม่ผิด นะผมทุกสิ่งทุกอย่างท่านเอื้อมไปท่านจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จ ใครบางคนจะมาของง้อคืนดีจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้นะ ดวงชะตาของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างชี้นำทางซึ่งความประสมเร็จท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอตกตำแหน่งดอกบัว นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงนี้เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนามาก นะผมตาช่างจะเกิดขึ้นในโชคชะตาเงินทองจะยิ่งใหญ่กว่าคุณงามความดี เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นกับใครบางคนที่เห็นเงินมีค่ามากที่สุด รู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกโดนกลั่นแกล้งไสยศาสตร์ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง ครับคนประเภทนี้กำลังจะกลั่นแกล้งตัวท่านท่านควรที่จะต้องปลดล็อกแล้วหลีกหนีไปให้ไกลเก็บเงินเก็บทองให้มากที่สุด ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินสร้างคุณงามความดีและหนีออกไปให้ไกลสุดขอบฟ้า การที่ใครบางคนพ่นไฟคอยกลั่นแกล้งคอยเหยียบย่ำนะครับผมเป็นเรื่องสนุกของเขา เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจว่าเขาจะคิดอะไรทำอะไรทำไปเพื่ออะไรนะมันเป็นเรื่องสนุกของเขา นะผมมันตัวเช็คร่างกายเช็คดวงชะตานะครับให้ตัวเองมีคุณค่าสร้างคุณงามความดีนะครับผมศึกษาเล่าเรียนหาความรู้จบปริญญาด็อกเตอร์ ดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงแม้ท่านจะต้องอดทนอดกลั้นรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ก็ต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเงินจะแลกคุณงามความดีและแลกอภิสิทธิ์พิเศษให้แก่ท่านท่านจงใช้ให้เป็นใช้ให้คุ้มค่า นะผมมีเกณฑ์ชะตางัดข้อยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเงินอาจจะเหลือน้อยในบางครั้งถึงจะแบกโลกไว้ทั้งใบ มันหนักหน่วงเจ็บปวดรวดร้าวแต่ยังไงก็ต้องถูกปลดปล่อยแน่นอน ท่านจะได้เจอ partner ที่ดีเจอคนที่ใช่มีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเข้ามาสนับสนุนตัวท่านทำให้ดวงชะตาของท่านเปิด นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านตกตำแหน่งเหรียญใหญ่มาเริ่มดวงนี้จะต้องได้ดี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอดทนอดกลั้นไม่มีใครเข้ามาช่วยท่านหรอก ยืนหยัดอยู่คนเดียว ครับยืนอยู่คนเดียวครับเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ครับยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหมครับผมเปล่าเปลี่ยวมากนะ เอาไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย ครับการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลให้ไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลมีสิทธิ์เลือกหรือยังไง ครับคุณมีมีสิทธิ์เลือกมากไหม ถ้าไม่มีสิทธิ์เลือกก็ต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าทำเต็มกำลังให้รวยเป็นเศรษฐีเงินล้านตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย นะครับผม ท่านจะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานี้อาจจะโดนมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายถึงแม้จะเจอเรื่องราวร้ายๆแต่ใจของท่านก็ยังสู้ ไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยพลิกเปลี่ยนแปรผัน พร้อมที่จะรับโอกาสทองโอกาสถ้วยทอง นะผมไม่นานหรอกคนศัตรูคนที่เป็นปีศาจหมู่มารนางมารร้ายที่คอยกลั่นแกล้งเรื่องไสยศาสตร์หรือทำอะไรคนอื่นเนี่ยนะผมไม่นานเขาก็จะพังพินาศเอง นะผมถึงเวลาทุกอย่างจะรวมตัว นะผมคนคนนั้นจะพังพินาศไม่มีวิธีแก้ ครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท้ายคลิปนะครับหมอซันทำคลิปพิเศษสำหรับราศีกุมไว้แล้วรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกุมประจำเดือน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ๆ มากมายดวงดาวส่งสัญญาณถึงการเติบโตทั้งในด้านอาชีพการงานการเงิน และความสัมพันธ์แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทาย ที่จะทำให้คุณได้พัฒนาตนเองไปอีกขั้นมาดูกันว่าแต่ละด้านของชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงาน โอกาสและความท้าทายใหม่ๆ ในช่วงต้นเดือนดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีกุม ส่งผลให้คุณมีพลัง และความกระตือรือร้น ในการทำงานอย่างเต็มที่คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการริเริ่มโครงการใหม่ๆและมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำมาปรับใช้กับงานได้อย่างน่าทึ่งนี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการนำเสนอไอเดียของคุณต่อผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้าเพราะพวกเขาจะเปิดรับฟังความคิดเห็นของคุณเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับความท้าทายบางประการในที่ทำงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างองค์กร หรือนโยบายการทำงานที่ส่งผลกระทบต่อคุณในช่วงนี้คุณจำเป็นต้องใช้ความยืดหยุ่น และความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงมักนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆเสมอ ดังนั้นจงมองหาโอกาสในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือรับผิดชอบงานที่ท้าทายมากขึ้น ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งอิทธิพลดีต่อการงานของคุณทำให้มีโอกาสก้าวหน้า ในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน อาจมีการเลื่อนตำแหน่งการได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือแม้กระทั่งข้อเสนองานใหม่ ที่น่าสนใจนี่เป็นช่วงเวลาที่คุณควรแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่อย่าลังเลที่จะรับความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น เพราะมันจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาอาชีพของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ คุณจะมีไหวพริบทางธุรกิจที่แหลมคม และสามารถมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้ามอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ความมั่นคงและโอกาสการลงทุน ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ต่อการเงินของชาวราศีกุมภ์ คุณจะพบว่ามีโอกาสในการเพิ่มรายได้มากขึ้น อาจเป็นจากการทำงานล่วงเวลาการรับงานพิเศษ หรือแม้แต่การลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนดี ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่นการได้รับโบนัส การปรับเงินเดือน หรือการได้รับเงินก้อนที่รอคอยมานานนี่เป็นโอกาสดีที่จะวางแผนการเงินระยะยาวคุณควรพิจารณาการออมหรือการลงทุนเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอื่นๆนี่เป็นเครื่องเตือนใจให้คุณระมัดระวังในการใช้จ่ายและควรมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ช่วงปลายเดือนดาวเสาร์จะส่งอิทธิพลให้คุณมีวินัยทางการเงินมากขึ้น คุณจะรู้สึกมีแรงจูงใจ ในการจัดการการเงินอย่างมีประสิทธิภาพนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนงบประมาณตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและวางแผนการออมหรือการลงทุนระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุน ควรพิจารณาการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง และให้ผลตอบแทนในระยะยาวเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนรวมแต่ก็ควรระมัดระวังและไม่ควรเสี่ยงมากเกินไปการปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินอาจเป็นทางเลือกที่ดีในช่วงนี้ โอกาสที่เข้ามาจังหวะทองแห่งการเติบโต เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีกุมดวงดาวเรียงตัวในตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ ทำให้คุณมีโอกาสได้พบกับสิ่งใหม่ๆที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้น ในด้านการงานคุณอาจได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจ หรือมีโอกาสได้ร่วมงานกับบุคคลสำคัญในวงการนี้เป็นโอกาสที่คุณไม่ควรพลาด ควรเตรียมตัวให้พร้อมและแสดงความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่ ในด้านการศึกษาหากคุณกำลังมองหาโอกาสในการพัฒนาตนเองนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครเรียนต่อหรือเข้าร่วมการอบรมที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะของคุณอาจมีทุนการศึกษาหรือโครงการแลกเปลี่ยน ที่น่าสนใจเข้ามาให้คุณ ได้พิจารณา สำหรับผู้ที่สนใจในการเดินทางหรือย้ายถิ่นฐานเดือนนี้อาจมีโอกาสที่น่าตื่นเต้นรออยู่คุณอาจได้รับข้อเสนอให้ไปทำงานหรือศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือมีโอกาสได้เดินทางไปในที่ที่คุณใฝ่ฝันมานาน นอกจากนี้ในด้านความสัมพันธ์คุณอาจได้พบกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพใหม่ หรือความสัมพันธ์ในเชิงโรแมนติกสิ่งสำคัญคือต้องเปิดใจและพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายแต่คุณ ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจไม่ควรรีบร้อน หรือตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ควรพิจารณาข้อดีข้อเสียให้รอบคอบก่อนตัดสินใจรับโอกาสใดๆด้านความรักความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมั่นคง ในเดือนนี้ดวงความรักของชาวราศีกุม จะมีความมั่นคง และลึกซึ้งมากขึ้นดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักจะส่งอิทธิพลดีต่อความสัมพันธ์ของคุณทำให้คุณและคู่รักมีความเข้าใจกันมากขึ้น สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นคุณและคู่รักจะรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นมีความเข้าใจกันลึกซึ้งยิ่งขึ้นนี่เป็นโอกาสดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนท่องเที่ยวการลงทุนร่วมกันหรือแม้แต่การวางแผนสร้างครอบครัว คุณอาจพบว่าคุณและคู่รักมีการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจมากขึ้น สามารถพูดคุยถึงปัญหาหรือความกังวลต่างๆได้อย่างตรงไปตรงมา ซึ่งจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณ